สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ กบนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณสองเดือนนะครับ สองเดือนกว่าๆนะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า ตัวกิโลนะครับเริ่มที่จะ จับขายได้บ้างแล้วนะครับ บ่อนี้ไม่เยอะนะครับประมาณหนึ่ง หนึ่งพันตัวนะครับ ขนาดบ่อ สองคูณสามเมตรนะครับสองคูณสามเมตรก็ใส่ได้ประมาณ หนึ่งพัน ตัว นะครับ น้ำสมบูรณ์นะครับ เปลี่ยนน้ำเช้าและเย็นนะครับวันละสองครั้งนะครับเพราะว่าน้ำ สมบูรณ์มากนะครับ กบก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ดูครับโดด กบแข็งแรงมากครับ กบอารมณ์ดีแข็งแรงนะครับ นี่ขนาดให้อาหารแล้วนะครับมื้อเช้านะครับ อืมพอมือแย่ไปนะครับถ้าแย่ลงไปในบ่อเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมากัดมือเลยนะครับกัดมือติดอยู่เลยนะครับบางครั้งนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สองเดือนนะครับกบประมาณสองเดือน นะครับ ผสมพันธุ์เองนะครับฝึกลองฝึกผสมพันธุ์เองนะครับ ก็มีปัญหากัดกินกันบ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้แยกไซส์กบ นะครับแต่ก็ ถือว่ายังเหลืออยู่เยอะนะครับเอาเฉพาะตัวที่เหลือ นะครับเอาเฉพาะตัวที่หลงเหลืออยู่นะครับ ไม่มีโรคนะครับกบไม่มีโรคกัดกันนะครับ แข็งแรงมากนะครับกบชุดนี้นะครับ โตเร็วด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะเปลี่ยนน้ำนะครับถ่ายน้ำอยู่เป็นประจำนะครับถ่ายน้ำทุกวันเช้าเย็นนะครับทำให้กบโตเร็วนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์มากนะครับกบ ชุดนี้ อันนี้จากรุ่นที่สามนะครับของการผสมแม่พันธุ์กบนะครับเป็นรุ่นที่สามของการผสมแม่พันธุ์กบ นะครับ ยังไม่เจอปัญหานะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงดูนะครับในรุ่นนี้นะครับ ดูครับ ดูครับ แค่เอามือไปแย่นะครับ อืม ดูครับอันนี้เขาเรียกว่ากบแข็งแรงนะครับกบแข็งแรงดี นะครับ ก็เพิ่งเริ่มผสมนะครับก่อสร้างนะครับ สร้างพื้นที่น้อยนะครับไม่มีพื้นที่ให้ก่อสร้างนะครับก็เลยได้แค่สองคูณสามเมตรนะครับอ่า นี่เป็นลูกกบรุ่นที่สามนะครับรุ่นแรกออกมานะครับก็ขายหมดแล้วนะครับในรุ่นนี้รอที่จะขายนะครับประมาณคิดว่าเดือนสิงหาคมนะครับก็น่าจะขายได้นะครับเดือนหน้า น่าจะออกทยอยขายได้บ้างนะครับ แข็งแรงมากนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ หัดเลี้ยงปีนี้ก็เป็นปีที่สองนะครับของการเลี้ยงนะครับ ปีแรกซื้อลูกกบมานะครับ จากท้องตลาดมาทดลองเลี้ยงนะครับ อ่าแล้วก็เก็บพันธุ์ไว้ผสมเองนะครับ อันนี้พันธุ์ที่เก็บไว้นะครับ เอามาผสมเองนะครับ ก็เนี่ยออกมานะครับ ถือว่าโอเคนะครับ มือใหม่หัดเลี้ยงนะครับ ผสมพันธุ์สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้เริ่มผสมพันธุ์ตั้งแต่เดือน อ่า รู้สึกว่าพฤษภานะครับ พฤษภา ประมาณประมาณกลางกลางเดือนพฤษภานะครับ ผสมพันธุ์นะครับ ดูครับ ดูครับ แข็งแรงมากนะครับ กบแข็งแรงมากนะครับ ก็ฝากฝากไว้นะครับอ่าลองมา แชร์ประสบการณ์กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กบของแต่ละพื้นที่นะครับอ่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไหมเพราะที่นี่ยังไม่เคยเจอนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับโรคนะครับในกบนะครับ เพราะว่าแหล่งน้ำสะอาดสมบูรณ์นะครับ ไม่สกปรกนะครับ น้ำถ่ายเททุกวันนะครับ กบก็เลยแข็งแรงนะครับ สมบูรณ์นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอขอบคุณครับ